โอ้โห อาจารย์เดี่ยวเปิดแผงนะครับวันนี้ องค์เท่าไหร่อาจารย์เดี่ยว
150 บาท
50นะ50องค์ละ50วันนี้ โอ้โหอาจารย์เดี่ยวเปิดแผงนะครับ หลวงพ่อกลวย50 บาทนะครับ นี่พัฒนานะครับนี่ปรับขึ้นมาเป็นคนปล่อยเองแล้วแต่ก่อนเอามาขายให้เรานะ นี่อาจารย์เอาหลวงพ่อเลย ต้นหลับยำหม่องนะครับหลวงพ่อเต๋50ใช่ไหมอาจารย์เดียว
50
โอ้โห50 บาทนะครับ50 บาทอ่ะผมเอาองค์นี้องค์หนึ่งนะ50 50ได้แล้วองค์หนึ่ง ภาพถ่ายนี่เท่าไหร่50 50เหมือนกัน3 องค์ 100ได้ไหม
ได้
3 องค์ 100นะ
ได้
3 องค์ 100ผมเอาโอเคครับขอบคุณครับ โอ้โหหวานเจี๊ยบไหมหวานเจี๊ยบไหม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ